พามาดูโรงแรมที่สิงคโปร์กันค่ะ เราก็ขึ้นลิฟต์ไปนะคะ เราพักอยู่ชั้น2 คีย์การ์ดนี่ต้องเก็บไว้นะคะ ขึ้นลิฟต์ก็ต้องใช้คีย์การ์ด เข้าห้องก็คีย์การ์ด แต่ที่สำคัญเนี่ยลิฟต์ต้องใช้คีย์การ์ด คีย์การ์ดหายนี่ยุ่งเลยนะคะ โรงแรมก็สไตล์เหมือน loft ๆหน่อยๆนะคะ ห้องก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ เราก็เดินเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแต้มการ์ดหน้าห้องกัน เดี๋ยวจะไปดูห้องนะว่าเป็นยังไงบ้าง พื้นก็เหมือนเป็นปูนเปลือยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือกดคีย์การ์ดเข้าไป ทัชกับรหัสอัตโนมัติเขาก็เปิดห้องแล้วนะคะ เปิดมาก็เจอห้องเลยค่ะ ห้องก็คือติดกับฝั่งผนังอีกฝั่งหนึ่งไปเลยไม่มีทางเดิน จะมีทางเดินตรงข้างหน้าตรงหน้ากระจกเท่านั้นนะคะ เท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้ถ่ายครั้งที่2ห้องเนี่ยคิดแล้วก็ประมาณกว้างสักประมาณ 10 คูณ 10 ตารางเมตรได้ไหม ถ้าคิดไม่ผิดนะ เพราะว่าเปิดมาก็เจอเตียงเจอห้องมีทีวีเลยอย่างเงี้ยนะคะ ของในโรงแรมเขาก็มีให้แค่กาแฟนะคะ มาม่านี่พี่ไกด์ให้ไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไม้อัดนะคะ ทำเป็นสีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีช่องไฟให้เสียบ แล้วก็มีไดร์เป่าผม มีกาแฟให้ แล้วก็หันกลับมาก็คือปิดประตูเลยค่ะ เพราะว่าห้องไม่กว้าง แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ แล้วก็แขวนเสื้อผ้าไว้ เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยฝนมันตกมันก็จะชื้นๆ เราออกไปข้างนอกก็จะเจอฝน แล้วนี่ก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ สบู่ยาสีฟันยาสระผมไม่มีนะคะ เราต้องเตรียมมาเอง แต่ถ้าซื้อที่สิงคโปร์เนี่ยต้องบอกว่าแพงมาก แพงกว่าประเทศไทย 2-3 เท่านะคะ ต้องเตรียมเอามาเลย อย่าลืมนะคะ ของใช้ต้องเตรียมมาค่ะ